สวัสดีครับ ฝันเป็นจริงนะครับผม เมื่อเช้านี้ผมฝันนะครับ ฝันตอนค่อนสิแจ้งพี่น้อง เพิ่นมาฝันค่อนสิแจ้งแม่น สามตัวตรงๆ นะครับ ฝันเห็นงูเห่า ถืกแห ฝันว่าไปหว่านแหพี่น้อง ได้ปลาหลายๆ ครับผม คลิปนี้นะครับ ผมฝันแล้ว ผมลงไปตั้งแต่มื้อเช้านะครับผม ไปลงไปคลิปสั้นตั้งแต่มื้อเช้านี่ครับ ลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม ลงไปแล้ว ฝันลงไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วค่อยมาฝัน ค่อยมาบอก ค่อยมาลงคลิปนะครับผม ผมลงไปนะครับ ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าและหลายวันนี้ผมลงมานะครับพี่น้อง ก็จะมีเลข 8228 แต่ว่า 678 หรือว่า 876 นะครับ รางวัลที่ 1 พี่น้อง ผมลงเมื่อเช้านะครับ ผมฝันว่าผมไปหว่านแหนะครับ ได้ปลา แหนี่ครับ คุ้มปลาหลายๆ พี่น้อง แล้วก็กำลังงมแห กำลังสิตุ้มเอาปลา ไปเจองูเห่าพี่น้อง งูเห่าตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่อยู่ในแหก็เลยฮ้อง ไหลเหลือไหลลึง เขาเรียกว่าละเมอในความฝันนะครับ ยายครับ คุณยายก็เลยปลุกผม ปลุกสามเทื่อ สี่เทื่อ สามครั้ง สี่ครั้งพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตน ย้านงูเห่านะครับผม คือว่าผมกลับมาจิบกาแฟก็มานั่ง มาเล่าความฝันให้พี่น้องฟังว่าผมฝันว่าได้ไปหว่านแห แล้วก็ถืกปลา แล้วก็ไปมีงูเห่าตัวใหญ่ ผมก็เลยบอกว่างูเห่าเนี่ย เห่าน่าจะหก งูก็เจ็ดอยู่แล้ว ปลาก็แปด แหก็หกอยู่แล้ว ก็ผมก็เลยว่า มีหก มีเจ็ด มีแปด ผมก็เลยบอกว่า 678 ไป มันง่ายดีนะครับพี่น้อง ปรากฏว่า 876 หรือว่า 678 นะครับ เทิงโตเทิงเต็งพี่น้อง ย้ำนะครับ ผมไม่ได้ซื้อแม้แต่สลึงเดียวนะครับผม เพราะว่าผมทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง หาหวย หาโชค หาลาภนะครับผม ด้วยความสัตย์จริงนะครับ งวดนี้นะครับ บาทเดียวผมก็ไม่ได้เสียตังค์ แต่ว่าผมดีใจนะผม ผมดีใจที่พี่น้องนะครับ น่าจะโดนกันหลายคนนะครับ ใครที่ติดตามคลิปผม ช่องผมอาจจะเป็นช่องไม่ใหญ่ไม่โต อาจจะเป็นช่องเล็กๆ ช่องบ่ใหญ่พี่น้อง คนติดตาม คนติดตามนี่ 2-3 พันคน ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีอะไรพี่น้อง ผมเฮ็ดช่องครับ ผมตัดต่อคลิปไม่เป็น ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะพี่น้อง ถ่ายแบบบ้านๆ ฝันแบบบ้านๆ ฝันจริง ถ่ายจริง ไปจริง ไปจุดธูปจริงนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ย้อนเข้าไปดูคลิปผมนะ ว่าถูกไหมนะครับพี่น้อง เข้าไปดูก่อนนะครับ หลายคนก็เห็นแท็กทักมาบอกว่าหวยออกแล้วจั่งมาบอกนะครับผม ผมขอความกรุณานะครับ เข้าไปดูคลิปก่อนนะครับ เข้าไปดูคลิปก่อนว่า ผมลงคลิปไปตั้งแต่วันไหน แต่คลิป 678 เป็นคลิปสั้นนะครับผม คลิปสั้น เป็นยูทูบช็อต หมายความว่าเป็นคลิปสั้นในยูทูบ ผมลงไปแล้วครับ เมื่อเช้าประมาณเวลาน่าจะไม่เกิน 6 โมงครึ่งเนาะ ผมตื่นมากินกาแฟ เตรียมตัวจะไปโรงเรียนเจริญศึกษานะครับพี่น้อง ผมลงไปแล้ว ผมก็รอว่าความฝันผมนี่มันจะเป็นจริงไหมครับผม สรุปฝันจริงเข้านะครับผม แต่ผมไม่เคยการันตีว่าหวยที่ผมพูดมานะครับ ทั้งหมดที่ผมลงคลิปมา ผมเริ่มทำนะ มาตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ เริ่มจริงจังเกี่ยวกับหวยมา ไม่เคยบอกว่าจะออก 100% 1000% 10,000% 100,000% ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เคยพูดนะครับ ผมไม่เคยบอก ผมบอกแต่ว่าเป็นเพียงแนวทาง ฝันก็คือฝันนะครับ ไปจุดธูปขอนำปู่ตาก็นะครับ เป็นเรื่องธรรมดา ทุกคนก็จุด น้อง ทุกคนก็จุด ทุกคนก็หา แต่ผมไปถ่ายคลิป ถ่ายด้วยความจริงจังจริงใจ ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีอะไรนะครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่มีอะไร ผมตัดต่อคลิปไม่เป็น เป็นคลิปบ้านๆ ใส่เสื้อแต่งตัวบ้านๆ ไม่มีอะไรอยู่เบื้องหลังนะพี่น้องเนาะ หมายความว่าผมนี่ตัดต่อบ่เป็น บ่มีเอฟเฟกต์ บ่มีอิหยังทั้งนั้นพี่น้อง ถ่ายเจออะไรก็ไปตามเรื่องนะครับผม ไปตามเรื่อง ไปตามที่เห็นนะครับ 8228 นะครับ ลงไปเมื่อเช้านะครับผมนะ ที่เป็นในกระดาษช่องยูทูบช็อตนะครับผม แล้วก็คลิปที่ถัดไปหลายคลิป 82 28 88 นะครับผม ไปจุดธูปนะครับผม และคลิปผมฝันนะครับ ฝันก็มีนะครับ ใครไม่ถูกก็ขอแสดงความเสียใจ ก็ถือว่าท่านไม่ได้ติดตามช่องผมนะ แต่เมื่อเช้านะครับ ผมลงไปนะครับผม ผมลงไปตอนเช้าประมาณไม่น่าจะเกิน 7 โมงเช้านะ ผมเตรียมกินกาแฟพี่น้อง เตรียมตัวจะไปโรงเรียนวันวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้ไปทำกิจกรรมนะครับผม ทำกิจกรรมที่โรงเรียนเจริญศึกษา เพราะว่าเป็นวันศุกร์นะครับ วิทยาศาสตร์วันที่ 18 นะครับผม ก็เลยลงคลิปแล้วพี่น้อง ลงแล้วนะครับ ขอร้องนะครับ อย่าบอกว่าผมหวยออกแล้วจั่งมาลง แล้วก็มาเว้าเนาะ เจ้าไปนะพี่น้อง เข้าไปดูคลิปผมก่อนนะครับ ตอนเช้านะครับ คลิปสั้นนะครับผม คลิปสั้น 678 นะครับ ผมว่ามี 6 มี 7 มี 8 หรือว่ามี 8 มี 7 มี 6 สามตัวตรงๆ ผมจะบอกว่า กดติดตามผมไม่เสียเวลา กดดูผมไม่เสียเวลาเท่าไหร่หรอกครับ 4 5 6 7 นาที เต็มที่ก็ 10 นาที เปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับผม ขอบคุณนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ใครร่ำรวยก็แท็กมาหาพ่อใหญ่โสดนำเด้อพี่น้อง แท็กมาหาแน่ ให้กำลังใจแน่ ขอบคุณครับผม งวดต่อไปติดตามเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ